สวัสดีค่ะ เซ้นซ์ การช่างส่งมอบงานติดตั้งหลังคารถให้ลูกค้านะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งทำเข้ามาเป็นหลังคาอลูมิเนียมรับส่งพนักงานค่ะ ความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรหกสิบวัดจากพื้นกระบะที่ขึ้นไปยืนนะคะ ด้านข้างมีผ้าใบกันฝนยึดติดด้วยตีนตุ๊กแกทั้งสองฝั่ง ฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวาค่ะ ปิดอลูมิเนียมหลังเบาะพิงนะคะ ป้องกันไม่ให้สิ่งของตกออกภายนอกตัวรถนะคะ มีบันไดใหญ่หนึ่งชุดนะคะสำหรับให้เด็กนักเรียนขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายค่ะ มีประตูหลังเปิดปิดกันเด็กตกได้ด้วยนะคะ สามารถสั่งทำได้เพื่อความปลอดภัยของเด็กนักเรียนค่ะ ภายในมีเบาะนั่งเบาะพิงหนึ่งชุดนะคะ เมื่อไม่ใช้งานสามารถพับเก็บได้ค่ะ มีไฟท้ายตามกฎหมายกำหนดให้หนึ่งชุดนะคะ หลังคาแบบนี้ใช้สำหรับส่งนักเรียนและก็รับส่งพนักงานได้นะคะ มีประตูกั้นเปิดปิดใช้งานได้อย่างปลอดภัยค่ะ ส่งมอบงานติดตั้งหลังคารถให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ เซ้นซ์ การช่างขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาที่เซ้นซ์ การช่างได้ค่ะ สวัสดีค่ะ